สวัสดีครับ ผมช่างบอมมอเตอร์ทัก Revo Cab เราก็ทำนะครับ รถปิกอัพเราก็ทำนี่เลยคันนี้ Revo Cab นะครับ Revo Cab ลูกค้านำรถมานะ นี่เลยครับ ดูทรง ก็จะมนๆหน่อยนะครับ เรียบๆสวยๆเนียนๆสีขาวตามตัวรถนะครับ มาเราลองดูว่าผมทำอะไรมั่ง การเปิดก็ เหมือนเดิมนะครับผลักออกมา นี่เลย นี่นะครับโอ้โหไฟด้านในเป็นสี warm นะครับ สว่างมาก ตัวนี้ก็จะเป็นบาร์เปิดออกมานะครับ นี่ เพื่อความกว้างในการใช้งาน เพราะว่ารถกระบะมันเปิดข้างไม่ได้เหมือน Suzuki Carry นะครับ นี่ก็จะมีบาร์ตัวหนึ่ง นะครับ เปิดขึ้นไปนะครับ นี่เป็นเปิดเป็น3ด้าน ฝาท้าย นะครับ ตัวนี้ผมก็มีเป็นโต๊ะให้นะครับ เปิดออกมา มีขามีโช้คนะครับ ตัวด้านล่างก็สามารถปรับได้นะครับ เพื่อความสูงนี่วางของได้เห็นไหมฮะมันก็จะกว้างขึ้นนะครับ เหมือนกับเรามีเคาน์เตอร์ยาวตัวหนึ่งนะครับ ปูพื้นเอากระบะ liner ออกนะฮะ ปูพื้นด้วยอลูมิเนียมลายนะครับ มันจะมีพื้นที่กว้างใช้สอยได้เยอะขึ้นเพราะว่ากระบะ liner มันจะ ดันความหุบออกมาใหญ่ๆนิดนึงเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน เปิดขึ้นไปเลยนะครับ มีโช้คดันนี่ ไฟสี warm นะครับ ดาวไลท์เราก็มีให้ข้างละ3หลัง2เป็น7นี่ครับ กว้างปลั๊กไฟปลั๊ก power สายมีให้20 เมตรนะครับ นี่อยู่นี่ นะครับ สายผมมีให้20 เมตร กว้างนะฮะ ดูรวมๆนะครับ กว้าง กว้างมากนะครับ สวยแบบมินิมอล ด้านในตัวนี้ ให้ผมอธิบายนิดนึง ตัวนี้มันอาจจะทำงานยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นบานเลื่อน นะครับ บานเลื่อน เนาะเป็นบานเลื่อนเพราะหัวมันจะกว้าง เพราะเพื่อจะทำตรงนี้ เพราะรถมันเป็น cab ถ้าเกิดว่าเราทำประตูบานตรงนี้ มันก็จะกว้างไปจะวางของไม่ได้ตรงนี้ผมก็เลย ต้องทำเป็นช่องเก็บของด้านในนะครับ นี่ น้ำ ปั๊มน้ำถังน้ำดีอยู่นี่นะครับ ปั๊มน้ำจะซ่อนอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีหลบ มุมของตัวซุ้มล้อ ตัวเคาน์เตอร์ด้านใน ตัวนี้ก็คือจะเป็นวางของได้ยาวเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะครอบตัวซุ้มล้อไว้นะครับ นี่เลย ก็ฝั่งนี้ก็กว้างนะครับ สามารถใช้สอยได้ ใครมีปิกอัพก็มาทำได้นะครับ แบบนี้เลยสวยๆใช้งบประมาณอยู่ที่100,000 บาทนะครับ คันนี้เลยนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณลูกค้ามากครับ ค้าขายร่ำรวย สวัสดีครับ